สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับใช่ครับอ่า intro ที่ดูกันมาก็ Minecraft Mod เอ้ยอะไรเฮ้ยเฮียผิดช่วงเฮียมันช่วงอะไรวะไอ้ <laughs> Minecraft Texture Pack Review นะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมกับนายเนม GNgamer นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Texture Pack ที่ชื่อว่า Texture Pack พี พี นะครับหรือเรียกกันในชื่อเต็มว่าเอ่อ Texture Pack อะไรวะ Pixel Perfection นะครับผมหรือเปล่าวะนะครับอ่าครับใช่ครับ Pixel Perfection นะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมารีวิว Texture Pack ให้คุณหนูๆกันนะฮะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆแหละนะฮะหากใครสนใจที่กำลังหา Texture Pack สวยๆอยู่หรืออะไรก็สามารถมาดูรายการเราได้ครับผม นี่ก็เป็น ตัว Texture Pack นะครับผมจะสังเกตว่าหญ้าเนี่ยนะฮะหญ้าพื้นดินกระดินลูกรังต้นไม้อะไรก็เปลี่ยนไปหมดนะครับผมบันไดเองเรามาสำรวจม็อกกันเอ อ่าพวกบล็อกกันบ้างดีกว่านะครับอ่าน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมในส่วนของ Texture Pack อ่าลาวาก็เป็นงี้อืมเตียงนอนนะครับผม redstone ตอนติดไฟไอ้นี่ก็อะไรวะ redstone lamp นะครับผมอ่าแล้วก็นี่เป็นตัวดับนะครับผมนี่ก็เป็นเศษใบไม้ของแต่ละชนิดนะครับผมนี่ก็เป็นไม้ชนิดของไม้ในของแต่ละพืชพันธุ์นะครับผมโอเคแล้วนี่ก็เป็นขนแกะสีต่างๆนะฮะส่วนอะไรอะหากใครสนใจไปเล่นนี่ผมว่าเหมาะนะเนี่ยเอาไว้ไปถ่าย เอ็ม วี ก็ได้เนี่ยเอาไปถ่ายอะไรสวยๆบวกกับ mod สวยนี่ผมว่าสุดยอดเลยนะอ่าแล้วก็มีกระบองเพชรนะครับผมแล้วก็มีแบบ slab อ่า slab เปิดปิดได้นะฮะแล้วก็มีบล็อกน้ำแข็งนี่คือบล็อกน้ำแข็งนะฮะนี่ก็เป็น sand อ่ะก็เป็นบล็อกต่างๆนะฮะภาพโดยโดยภาพรวมครับผมภาพรวมของ mod นี้ก็ประมาณเป็นสีประมาณนี้แหละนะครับผมก็มีส่วนต่างๆของร่างกายเอ้ยไม่ใช่ส่วนต่างๆนะครับมีมากมายฮะดูเหมือนว่าจะรับคำสั่ง mod จัดของด้วยนะเห็นไหมฮะสีมันก็จะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าวะเจ๋งดีนะฮะ อ่ะเรามาดูส่วนส่วนต่างๆดีกว่า อืมส่วนต่อไปนะฮะในส่วนนี้ นี่ก็เป็นเอ่อ biome นะฮะ mushroom นะครับผมที่เป็นวัวเห็ดอะนะฮะก็จะสังเกตว่าจะมีดินเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปทรงไปเยอะเลยนะฮะเห็ดก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนเงาอ่ะเห็ดก็เปลี่ยนอะไรไปเยอะแยะเลยอ่ะเรามาดู ไอ้นี่มั่งดีกว่าอะไรวะ อันนี้คือไม้ในนรกเอ้ย <laughs> เฮียเฟลไม่ใช่นะฮะไม้ไม่ใช่ไม้นรกมันคือไม้ในหิมะแหละนะครับผมเป็นต้นคริสต์มาสอะไรก็ว่าไปก็จะเทคก็จะเป็นประมาณนี้ผมนี่เป็นไม้ปกตินะฮะไม้ปกติก็เป็นประมาณนี้อ่าไม้สีมันก็จะออกค้ำๆหน่อยอะไรอย่างงี้นี่ก็เป็นน้ำนี่ก็มีวัวเอ้ยไม่ใช่วัวนะบัวนะฮะนี่ไม้ขาวครับผมไผ่อะไรก็ว่านไป และนี่ก็เป็นส่วนของบล็อกต่างๆนะครับผมบล็อกต่างๆที่เรียงกันนี่ก็เป็นของ หนึ่งจุดห้า นะครับผมนี่เป็นบล็อกใหม่ของ หนึ่งจุดห้า นะฮะก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมสีมันก็จะ texture pack นี้พูดง่ายๆคือผมสังเกตละอ่าสีมันจะเอาชิบหายแม่ง fail ไปดันเอาเขาหลุดอ่ะดัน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 อ่ะช่างแม่งเหอะนะฮะโอเคครับลักษณะฟาร์มก็เป็นอย่างนี้ครับผมการปลูกอะไรเถาวัลย์อะไรก็ติดประมาณนี้แหละหญ้าแห้งนะฮะก็ไฟไหม้ด้วยนะไฟไหม้ก็เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นมันมีแอนิเมชันด้วยนะในนี้ อ่า ไม่ต้องฟังครับเพลง Minecraft เราไปฟังเพลงรายการเลยดีกว่า <laughs> นะครับนี่ก็เป็นขนแกะต่างๆครับผมอ่านี่ก็ beacon block นะฮะลำแสงพิฆาตเขาพุ่งขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่า นี่ก็เป็น อ่ะส่วนต่างๆแหละนะไอ้ไอ้เหี้ยคำสั่งขึ้นมาเออช่างแม่งเหอะนะฮะนี่ก็เป็นใช่ครับขี้ช้างครับถุยนะฮะนี่ก็เป็นเอ่ออะไรวะไข่ Ender Dragon ไข่นะฮะ โอเคครับแล้วก็ส่วนการจัดวางอะไรอ่าเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับผม อ่าส่วนของเหมืองโดยภาพรวมของเหมืองนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใช้ texture pack นี้ลงเหมืองนะฮะอ่านี่นี่เป็นบรรยากาศเหมือนเดินลงเหมืองเลยก็ใช้ได้ครับผมสามารถเอามาเล่นได้ก็พอเข้าใจอยู่แหละนะฮะก็ไม่ยุ่งยากเกินไปนะครับผม ก็นะครับในส่วนรวมของบ้านก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าส่วนรวมของ texture pack นี้ก็ถือว่าดีครับผมมันสวยดีนะผมก็เลยเอามา cast ก็ว่าจะใช้อยู่แหละนะฮะอ่าบ้านก็โดยภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่าดูกันไปหากใครสนใจนะครับผมก็สามารถนะครับ Download ได้ทาง description ของรายการได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะก็มา รีวิวแล้วก็มาพาดู Texture Pack กันแหละนะครับผมหากใครสนใจนะฮะก็สามารถ Download กันได้นะครับผมทาง description ของรายการ GNgamer นี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบายนี้ผมสวัสดีครับไว้เจอกันใน Texture Pack หน้าครับผมเจอกัน